ถึงเวลาของเจ้าแล้ว
เสียงใครวะ
แกเป็นใครอ่ะ
เจ้าต้องไปกับข้า
ไปไหน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะว่า
ไอ้พวกมดบ้า ขึ้นบ้านอยู่นั่นแหละ กับข้าวตั้งไว้แป๊บเดียว ขึ้นเต็มไปหมด ไล่เหยียบก็ไม่หมดสักที มันต้องเจอน้ำตาเทียมแบบนี้แหละ ตาย ตาย ตายให้หมด ตาย
ทำไมวันนี้น่าเบื่อจังวะเนี่ย นึกออกแล้วว่าจะทำอะไร
โห ยิงนัดเดียวตายทั้งลังเลย
มีอีกไหมวะ มือกำลังขึ้นเลย
โอ้ย ไอไม่อยู่สักทีเว้ย หาหมอกี่ที่กี่ที่ก็ไม่หายสักที โอ้ย ไอจนปลาหายไปหมดแล้วเนี่ย ปลาตัวใหญ่หายไปไหนหมดวะเนี่ย ได้แต่ตัวเล็กๆ ไม่ตกมันละ ไปหาอย่างอื่นทำดีกว่า
ไปเออเลอร์ไปเดินเล่นกัน
เฮ้ย เห่าอะไรวะเนี่ยตกใจหมด
เฮ้ยเออเลอไปเห่าเขาทำไมเนี่ยขอโทษนะคะ
อะไรกันวะเนี่ยวันเนี้ย
คุณคะแล้วปลาคุณล่ะ
ปล่อยมันตายไปเนี่ยแหละ
เฮ้ยอะไรของเขาเนี่ยปลายังไม่ตายเลยใจร้ายจัง
ไม่น่ามีใครอยู่บ้าน คราวนี้แหละไอหมาตัวนั้นเสร็จข้าแน่เห่าข้าดีนะ กินเข้าไป <laughs> ตายไปซะ
ใครอ่ะ มาทำอะไรหน้าบ้านเรา มาเล่นกับหมาเหรอ เออเลอ เออเลอ เออเลอ
ป่านนี้หมาตัวนั้นมันได้ไปเฝ้ายมบาลแล้วแน่ๆสมน้ำหน้ามัน มาเห่าข้าดีนะ คืนนี้นอนหลับฝันดีแน่ๆ
ถึงเวลาของเจ้าแล้ว
เสียงใครวะ
แกเป็นใครอ่ะ แกเป็นใครอ่ะเป็นโจรใช่ไหมออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นข้าจะแจ้งตำรวจ
เจ้าต้องไปกับข้า
ไปไหน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะว่า
ใช่ เจ้าได้หมดอายุขัยแล้ว ตามข้ามา
ข้าไม่ไป เฮ้ย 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 ที่นี่ที่ไหนอะ
ที่นี่คือพิภพมัจจุราช
อุ้ยร้อนร้อนร้อน สวน ข้าวหลังปรับไฟลงหน่อยนะหลังข้าไหม้หมดแล้วเนี่ย
ครับท่าน เจ้านั่งลงซะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย ข้าตายแล้วจริงเหรอ
หุบปากเจ้าไม่มีสิทธิ์พูด ถึงเวลาพิพากษาแล้วครับ
เจ้าอ่ะชื่อชานมใช่ไหม
ท่านครับ ชานมไม่ใช่ชานม
เจ้ารู้ไหมว่าบาปกรรมที่เจ้าทำน่ะจะทำให้เจ้าเจออะไรบ้าง
บาปกรรมของคนที่ฆ่าสัตว์ จะทำให้เจ้ามีอายุสั้น เมื่อกรรมให้ผล เจ้าจะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดเวลา โดยหาสาเหตุไม่ได้ และเจ้าจะต้องตกนรกเพื่อชดใช้กรรมที่เจ้าเคยก่อ
ฮะ อย่านะ อย่าทำอะไรผมเลย ผมขอโทษ ผมกลัวแล้ว
ทีตอนทำน่ะไม่คิดตอนนี้มาทำเป็นกลัว
ถ้าผมได้โอกาสอีกครั้ง ผมจะไม่ฆ่าสัตว์อีกแล้ว ผมสำนึกผิดแล้ว
เจ้ากล้าให้สัญญากับข้าไหมล่ะ
ผมสัญญาครับ
ก็ได้ข้าจะให้โอกาสเจ้ากลับไปใช้ชีวิตอีกครั้ง
จริงเหรอครับท่าน
จริงสิแต่ต้องแลกกับการลดอายุขัยของเจ้าลง10 ปีนะเป็นการชดใช้ ของฟรีไม่มีในโลกหรอก
ตั้งแต่วันนั้น ผมก็ได้เชื่อแล้วจริงๆว่าเรื่องของบาปกรรมมันมีจริง
ฉันขอโทษนะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ กับสิ่งที่ผมเคยทำลงไป ต่อไปผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณคิดได้ เชคก็ดีใจด้วย
ถ้าเลือกได้ ผมจะเลือกไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อความสนุก แล้วต้องตกนรกแบบนั้นอีก